สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ บอกเลยครับว่าโคตรอร่อย ราคาก็ดีไม่แพงมาก นะ ตามนู้นนะเบอร์ เบอร์อยู่นู่น นะคนมากินเยอะพอสมควรนะครับนี่ <laughs> สะอาดสะอ้าน ร้านนี้ครับ สะอาดจริงครับ แล้วก็ อร่อยอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะอร่อยได้ขนาดนี้ คุณภาพแล้วก็เรื่องความสะอาดนี่เขาเขาเน้นมากแล้วน้ำก็น้ำดีฮะมีน้ำส้มอะไรคั้นต่างๆนานาราคาไม่แพงเลย โอ้ผมไม่น่าเชื่อครับว่า ราคานี้จะทำให้เรายอมรับได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไอ้ Google Map ไว้ข้างล่างนะครับว่าเผื่อ ท่านทั้งหลายมา อุดหนุนได้ครับ เป็นเส้นหนองจอกนี่ สาสามีของเจ้าของร้าน
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้าของร้านไม่โสดไม่ต้องพูด นุ่น เออนี่นี่นี่นุ่นนะนี่สามีนุ่นชื่อ
พี่โอ๊ตครับ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตแล้วก็ของแม่ แม่ แม่นุ่น
แม่โอ๊ตครับ
แม่โอ๊ตอ๋อแม่โอ๊ต เออแม่ผัวนะ นี่ฮะ
แต่หนูว่าแปลก
เนี่ยต้องมากินนี่เลย อย่างอร่อยเลย
สุขสุขดิบดิบอย่างเราลมหายใจยังมีอยู่ ยิ้มเราสู้ถ้าพอมีแรง เรี่ยวแรงยังพอมี